ครับสปาร์ค 115i มาดูว่า แจ้งว่าหลอดไฟหน้าไม่ติดนะครับ นี้อยู่ ที่ ไฟต่ำนะครับ ลองไฟสูง สูงเตือนโชว์อยู่ติดนะครับ ต่ำไม่ติด สูง ไฟต่ำไม่ติดนะครับเตือนสูงใช้ได้เดี๋ยวมาเปลี่ยนหลอด ลูกค้าแจ้งว่า จะเอาเป็นหลอด LED นะครับ ก็จะใช้หลอด LED แบบราคาประหยัดนะ100 กว่าบาท รวมค่าแรงใส่แล้ว เพราะว่าทดลองใส่กับ Yamaha Finn ไป ก็ใช้งานอยู่ ก็ ผ่านนะครับหลอด ยี่ห้อนี้ แสงสีขาว 6,500K ขั้ว H4 นะครับ จะเป็น Yamaha Finn Spark แล้วก็จะเป็น Fino 115i ก็ ใช้แบบนี้นะครับ ลองมารื้อเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ เหมือนว่าจะคล้ายๆ Yamaha Finn นะ Spark 115 Yamaha ชอบทำเกลียว เป็นพลาสติกแบบนี้นะคลายแล้วก็ดึง ก็กลับไปใช้ได้บางตัวก็ไม่ได้นะ นี่นะครับ2ตัว แล้วก็ เกลียวพลาสติกนี้จะมีทั้งหมดน่าจะ4ตัวนะครับ เนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาตรงที่ว่าคลายแล้วไม่ยอมออกก็มีนะ แล้วก็น็อตเกลียวปล่อย ครับวิธีถอดนะครับ สปาร์ค 115i ตัวนี้ไม่ออกเดี๋ยวต้อง เอาอะไรมาประคองหมุนแล้วก็ประคอง ตัวนี้ออกหรือเปล่าเอ่ย ตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออกพอเราคลายเกลียวแล้วก็ดึง แล้วก็เกลียวปล่อย จะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะ มี1จุด ข้างนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ เดือย1 2 3แล้วก็4น็อตล็อกนี้ ครับเป็นขั้ว H4 นะเดี๋ยวต้องปลดปลั๊กก่อนนะครับ ขาดไปหนึ่งไส้นะครับอันนี้ขาดไฟ ต่ำ เพราะว่าไฟต่ำน่าจะขี่ในเมืองเป็นไฟแช่นะครับ ดูตามนี้นะ จะมีร่องใหญ่ก็เอาร่องใหญ่ไว้บน ครับซึ่งจะแปลงเป็น DC ก็ได้ไม่แปลงก็ได้นะครับหลอดรุ่นนี้ ใช้ DC ก็ได้แต่ไม่แปลงนะครับใส่ได้เลยง่ายๆนะครับเอาไปทำเองได้นะครับลองดู ใส่เข้าไปแล้วมีไฟไม่ต้องแปลงเลยนะแทนหลอดเดิม AC ได้ DC ได้ครับ สูง ต่ำสูง ต่ำ พอไฟกระแสสลับมันก็จะมี กล้องเรา เห็นในกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่จริงๆมันนิ่งนะครับ ก็ประกอบตามเดิมนะครับ เกลียวปล่อย2ตัว เกลียวพุก4ตัว นี้นะครับ แต่ถ้าว่าระหว่าง ถ้าไม่แปลงถ้าใส่สปาร์คกับ ใส่ยามาฮ่าฟินยามาฮ่าสปาร์คกับยามาฮ่าฟินยามาฮ่าฟินไฟกระแส สลับเนี่ยจะ นิ่งกว่านะ ถ้าดูในกล้องเราจะจับได้เห็นไหมเพราะว่ากล้องมันจับ มันเปลี่ยนเป็นเส้นๆที่จริงมันไม่เป็นนะครับแต่ของฟินมันนิ่งเลยนะเหมือนไฟ DC เลย แสดงว่าไฟก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ พอเร่งแล้ว ก็จะดีขึ้น ครับก็ประมาณนี้นะใช้ได้ไม่แปลง แปลงก็ได้นะครับ2ระบบ ใส่กับ Yamaha Spark 115i